สวัสดีครับนักเรียนสำหรับวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เรื่องต่อไปสำหรับคณิตศาสตร์กับครูหนูวันนี้ก็คือเรื่องมาตราส่วนนะครับ ครูก็ขอให้นักเรียนดูในหน้านี้นะครับในหน้า สองร้อยสิบสี่ นะกับ สองร้อยสิบห้า นะครับจะมีตัวอย่างและเพื่อให้นักเรียนเนี่ย เกิดความเข้าใจเนี่ยสองหน้านี้นักเรียนอ่านให้ดีเลยครับอ่านหลายๆรอบนะลูก ครูก็จะบอกกับนักเรียนเพิ่มเติมว่าไอ้คำว่ามาตราส่วนเนี่ยนะครับมันก็คืออัตราส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับคือมันจะประกอบไปด้วยปริมาณสองปริมาณก็คือปริมาณหน้ากับปริมาณหลังนะครับ นะแต่มาตราส่วนนั้นนะครับจะชี้เฉพาะเกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับเรื่องที่เกี่ยวกับรูปย่อรูปขยายนะครับที่เราจะนำมาเขียนในแผนที่หรือแผนผังนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้น มาตราส่วนนะครับ ให้นักเรียนไปอ่านในหน้านี้ให้ดีแล้วกันนะครูจะไม่ขออธิบายมากนะครับเพราะมันจะใช้เวลาเปลืองค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะเมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วอ่านดีแล้วนะครับในหน้าสองร้อยสิบสี่กับหน้าสองร้อยสิบห้านะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตรวจสอบความเข้าใจนะโดยการมาดูการทำงานในหน้า สองร้อยสิบหกซึ่งก็จะเป็นแนวทางในการทำงานในหน้าสองร้อยสิบเจ็ดกับสองร้อยสิบแปดนะครับซึ่งครูก็จะสั่งการบ้านในสองหน้านี้ด้วยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับครูจะทำตรงนี้ให้นักเรียนดูนะก็คือในหน้าสองร้อยสิบหกนะครับ ข้อหนึ่งใหญ่นะ อ่ะจากตัวอย่างนะครับ ครูก็นำมาเขียนไว้บนกระดานเพื่อสะดวกให้นักเรียนได้เห็นจริงๆนะครับ ข้อหนึ่งใหญ่เขาบอกว่าให้ตอบคำถามจากแผนผังนะครับ นะเดี๋ยวเวลานักเรียนทำให้นักเรียนวาดรูปนะครับให้เรียนวาดรูปด้วยนะ ใส่รายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับใส่รายละเอียดให้ครบถ้วนแล้วก็ตอนท้ายมาตราส่วนที่เขาเขียนไว้มุมบนด้านขวาของแผนผังนั้น ให้นักเรียนเขียนดอกจันและอธิบายด้วยว่ามาตราส่วนหนึ่งเซนติเมตรต่อยี่สิบเมตรอันนี้ตัวอย่างนะครับมันหมายความว่าอะไรนะซึ่งในมาตราส่วนเนี่ยนะเขาจะระบุว่าเลขตัวหน้าเนี่ยนะของมาตราส่วนเนี่ยมันจะหมายถึงความยาวในแผนผังนะครับเลขตัวหลังหมายถึงความยาวจริง ในที่นี้มาตราส่วนหนึ่งเซนติเมตรต่อยี่สิบเมตรก็คือหมายความว่า ความยาวในแผนผังหนึ่งเซนติเมตรแทนความยาวจริงยี่สิบเมตรนั่นเองนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเวลานักเรียนทำแบบฝึกหัดมาส่งครูนอกจากจะวาดภาพแล้วให้นักเรียนอธิบายมาตราส่วน ที่เขาให้มาด้วยนะครับก่อนจะขึ้นข้อที่นักเรียนทำนะครับ อ่ะทีนี้มาดูข้อคำถามนะครับซึ่งมีทั้งหมดแปดข้อนะครับด้วยความรวดเร็วนะครูอธิบายเร็วๆหน่อยนะครับนักเรียนตั้งใจฟังนะลูกอ่ะข้อหนึ่งอธิบายนะครับอธิบายว่าอาณาเขตทั้งหมดของโรงเรียนมีความกว้างและความยาวเท่าไหร่ นะครับอาณาเขตนักเรียนดูรูปนี้นะครับอาณาเขตก็คือขอบของรูปนะฮะ ซึ่งรูปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นรูปอะไรครับ มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับมีความกว้างเท่าไหร่ ความกว้างแปดเซนความยาวเท่าไหร่ครับสิบสี่เซนเนาะนักเรียนจะสังเกตว่า สีนะครับปากกาสีเขียวที่ครูเขียนลงไปนั้นก็คือ ก็คือระยะที่มันอยู่ในแผนผังนะครับซึ่งครูถอดออกมาเขียนไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้ว เพราะนั้นนักเรียนก็สามารถที่จะนำเอาไม้บรรทัดลองไปวัดดูได้นะครับลองไปตรวจสอบดูได้นะครับระยะก็จะเป็นไปตามที่ครูบอกนี่เลย นะครับอ่ะอย่างข้อหนึ่งอาณาเขตทั้งหมดของเรียนมีความกว้างและความยาวเท่าไหร่นะความกว้างของเรียนก็คือด้านกว้างนะของรูปด้านกว้างเนี่ยเราไม้บรรทัดไปวัดนะมันยาวเท่าไหร่ครับมันยาวแปดเซนนะครับด้านยาวของรูปนะครับก็คือยาวสิบสี่เซนเพราะฉะนั้นเราจะมาดูว่า ความยาวจริงนะครับของอาณาเขตมันคือเท่าไหร่ วิธีคิดเดี๋ยวให้นักเรียนทำแบบนี้เลยนะลูกนะ ความกว้างของเรียนในแผนผังเนี่ยแปดเซนนะครับเพราะฉะนั้นความยาวจริงนักเรียนก็เอาแปด คูณกับยี่สิบ นะครับเพราะเขาบอกว่ามาตราส่วนหนึ่งเซนติเมตรต่อยี่สิบเมตรถูกไหมครับทุกๆหนึ่งเซนคือยี่สิบเมตรเพราะนั้นแปดเซนคือเท่าไหร่ก็เอาแปดคูณยี่สิบได้เท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยหกสิบเมตรนั่นเองนะ แล้วส่วนความยาวจริงนะครับความยาวในแผนผังมันคือสิบสี่ความยาวจริงเท่าไหร่ ก็เหมือนกันครับสิบสี่คูณยี่สิบเป็นสองร้อยแปดสิบเมตรนะอันนี้ก็คือคำตอบของข้อหนึ่ง ลักษณะการทำงานให้เรียนทำแบบนี้นะครับให้เขียนแบบนี้นะส่วนข้อสองนะครับคำถามถามว่าอาคารเรียนแต่ละห้อง แต่ละหลังนะครับอาคารเรียนซึ่งมันจะมีทั้งหมดกี่อาคารครับสองอาคารนะ มีความกว้างและความยาวเท่าไหร่นะครูก็วัดมาแล้วนะครับกว้างหนึ่งเซนยาวสี่นะครับกว้างหนึ่งยาวสี่นะเซนติเมตรเพราะนั้น ความยาวจริงนะด้านกว้างก็คือหนึ่งคูณยี่สิบเป็นยี่สิบเมตร นะความยาวจริงของด้านยาวก็สี่คูณยี่สิบเป็นแปดสิบเมตรนั่นเอง นะอันนี้ก็คือคำนวณหาความยาวจริงนะครับออกมาแล้วกว้างยี่สิบยาวแปดสิบเมตรนั่นเองนะครับนะ อาคารเรียนเท่ากันนะครับความขนาดเท่ากันอ่ะต่อไป ข้อสามสนามมีความกว้างและความยาวเท่าไหร่ นะครับสนามมีความกว้างและความยาวเท่าไหร่นักเรียนก็ไปไปดูที่รูปเหมือนกันนะครับสนามนี่กว้างกว้างสามเซนนะครับกว้างสามเซนยาวห้าเซน เพราะนั้นสนามในแผนผังเนี่ยมันกว้างสามเซนความยาวจริงก็คือสามคูณยี่สิบเท่ากับหกสิบเมตร นะสนามในแผนผังยาวห้าเซนนะครับความยาวจริงเท่าไหร่ก็เอาห้าคูณยี่สิบเท่ากับหนึ่งร้อยเมตรนะก็ง่ายๆนะครับไม่ยาก ต่อไปข้อสี่นะครับแปลงเกษตรมีความกว้างและความยาวเท่าไหร่นะแปลงเกษตรนักเรียนก็ลองไปวัดดูนะครับแปลงเกษตรกว้างเท่าไหร่ลูกกว้างเนี่ยมัน ศูนย์จุดห้า เซนนะครับยาวห้าเซนนะครับห้าเซนเพราะฉะนั้นเอามาคำนวณ หาความยาวจริงก็แน่แน่นอนเหมือนกับข้อหนึ่ง สอง สามนะ ศูนย์จุดห้า คูณยี่สิบเป็นสิบเมตร ห้าคูณยี่สิบเป็นหนึ่งร้อยเมตรนะครับแพทเทิร์นเดียวกันเลยนะให้สังเกตดูนะครับแต่ละข้อเนี่ยทำลักษณะคล้ายกันเลยก็ง่ายๆไม่ยากนะ ต่อไปข้อห้า ข้อห้าถามว่าโรงอาหารมีความกว้างและความยาวเท่าไหร่นะครับโรงอาหารเนี่ยเราไปวัดดูนะครับโรงอาหารในแผนผังเนี่ย โรงอาหารคือตรงนี้นะครับกว้างเนี่ยวัดออกมาแล้วคือหนึ่งเซนเดี๋ยวนักเรียนลองไปวัดดูด้วยนะครับยาวสี่เซนนะว่าเป็นไปตามที่เรียนวัดตรงกับครูหรือเปล่านะ กว้างหนึ่งยาวสี่นะครับในแผนผังเพราะฉะนั้นความยาวจริงเท่าไหร่ ความยาวจริงเท่าไหร่นักเรียนก็เอาหนึ่งคูณยี่สิบเป็น ความยาวจริงยี่สิบเมตรนะครับ แล้วก็สี่คูณยี่สิบเป็นแปดสิบเมตรนะอันนี้คือข้อสรุปของข้อห้านี้นะครับโรงอาหารมีความกว้างยี่สิบยาวแปดสิบเมตรนะครับส่วนข้อหก อ่ะข้อหกก็เริ่มมีการคำนวณเพิ่มเข้ามานะครับคำถามถามว่าอาคารเรียนทั้งสองหลังมีพื้นที่ทั้งหมดกี่ตาราง อ่ะข้อหกนี่จะต่างจากข้ออื่นนิดนึงตรงที่เขาถามหาเลยครับถามหาพื้นที่ถูกไหมเขาถามหาพื้นที่ นะอาคารเรียนนักเรียนดูก่อนนะครับอาคารเรียนเป็นรูปอะไรลูก อาคารเรียนเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกไหมครับการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช้สูตรอะไรครับนักเรียนจำได้ไหม สูตรก็คือ อะไรครับกว้างคูณยาวถูกไหมสูตรก็คือกว้างคูณยาวเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ความยาวจริงความกว้างจริงของรูปซึ่งเราหามาหรือยัง เราหาไปแล้วนะครับอาคารเรียนในข้อสองเนี่ย นะครับกว้างยี่สิบเมตรยาวเท่าไหร่ครับ แปดสิบเมตรเพราะนั้นเราจับเอาความกว้างกับความยาวคูณกันเลยก็จะออกมาเป็นพื้นที่นะครับเพราะนั้นอาคารเรียนหลังที่หนึ่งมีพื้นที่เท่าไหร่นักเรียนก็เอากว้างคูณยาวนะครับยี่สิบคูณแปดสิบเป็น หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรนะครับ นะนักเรียนอย่าไปเอาหน่วยในแผนผังไปคูณกันนะครับบางคนหลงนะไปเอาหนึ่งคูณสี่ได้สี่ตารางเซนอันนี้ผิดนะครับไม่ถูก นะนักเรียนต้องเอาความยาวจริงนะครับมาคำนวณนะก็คือยี่สิบคูณแปดสิบ อาคารเรียนที่สองเหมือนกันนะครับอาคารเรียนหลังที่สองก็ยี่สิบคูณแปดสิบเพราะมันมีขนาดเท่ากัน นะครับเพราะฉะนั้น อาคารเรียนทั้งสองหลังมีพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่ นะบางคนน่ะจะหลงบางบางคนน่ะมาถูกทางแล้วแต่ก็เขวไปนิดนึงก็ไปตอบพันหก นะจริงๆมันมันไม่ใช่นะครับเพราะมันมีสองหลังนักเรียนต้องเอาพันหกบวกพันหกเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น สามพันสองร้อย ตารางเมตรนะเพราะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ สามพันสองร้อย ตารางเมตรนั่นเองนะหน่วยพื้นที่เป็นตารางนะลูกนะอย่าไปตอบเมตรตอบเซนนะครับตอบ คำว่าตารางนำหน้านะครับเป็นหน่วยเป็นเมตรนะครับตามที่เขาถามนะ อันนี้ข้อหกนะครับต่อไปข้อเจ็ด ข้อเจ็ดถามว่าสนามมีพื้นที่มากกว่าแปลงเกษตรกี่ตารางเมตร ข้อนี้จะทำคล้ายๆกับข้อหกเลยคือหาพื้นที่ของอะไรก่อน หาพื้นที่ของสนาม นะครับขั้นที่สองหาพื้นที่ของแปลงเกษตรและเอามาทำอะไรกันครับเอามาลบกันเพื่อหาผลต่างนะ อ่ะสนามนะสนามหาพื้นที่นะสนามเป็นรูปอะไรครับนักเรียน สนามเนี่ยเป็นรูปอะไรครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเช่นเดียวกันนะกว้างจริงเท่าไหร่ครับไปดูอยู่ในข้อสามเนาะ มันกว้างเท่าไหร่ครับสนามกว้างจริงหกสิบเมตรยาวจริงร้อยเมตรเพราะฉะนั้น หกสิบคูณร้อยเป็นเท่าไหร่ครับ หกพัน ตารางเมตรถูกไหม ส่วนแปลงเกษตรมีความกว้างจริงความยาวจริงเท่าไหร่ครับในข้อสี่เราได้คำนวณไว้แล้วนะกว้างสิบยาวร้อยเมตรถูกไหม นักเรียนก็เอากว้างคูณยาวนะสิบเมตรคูณร้อยเมตรเป็น หนึ่งพัน ตารางเมตร มันต่างกันเท่าไหร่นักเรียนก็เอามาลบกันนะครับได้ ห้าพัน ตารางเมตรเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ ห้าพัน ตารางเมตรนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้มาดูข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายถามว่าถ้าต้องการเขียนแผนผังใหม่ ให้มีขนาดเล็กลงกว่าเดิมต้องปรับมาตราส่วนเป็น หนึ่งเซนติเมตรต่อสี่สิบเมตรหรือ หนึ่งเซนติเมตรต่อสิบเมตรนะนี่ครูอยากให้เรียนเข้าใจว่า มาตราส่วนเนี่ยตัวหน้าเนี่ยคืออะไรนักเรียนตัวหน้าก็คือความยาวในแผนผังถูกไหมและตัวหลังก็คืออะไรครับความยาวจริงให้สังเกตนะครับตัวหน้าเนี่ยเราเหมือนกันเลยหนึ่งเซนกับหนึ่งเซนแต่ตัวหลังจะต่างกันนะ อันนี้เป็นสี่สิบเมตรอันนี้เป็นสิบเมตรนะครับให้นักเรียนคิดอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าเลขตัวหลังยิ่งมากเนี่ยมันจะทำให้แผนผังมีขนาดเล็กลงนะครับทีนี้นักเรียนสังเกตดูว่าสี่สิบกับสิบ เลขไหนมากกว่ากันแน่นอนก็คือเลขสี่สิบแสดงว่าเมื่อเราใช้เลขตัวนี้นะครับนะซึ่งมันมากกว่าตรงนี้เวลานำไปเขียนในแผนผังเนี่ยมันก็ทำให้ รูปในแผนผังเนี่ยมีขนาดย่อส่วนเล็กลงไปกว่าเดิมอีก เพราะนั้นดังนั้นมาตราส่วนหนึ่งเซนต่อสี่สิบเมตรนะครับจากเดิมที่เราใช้หนึ่งเซนต่อยี่สิบเมตรถูกไหม เราเปลี่ยนมาใช้หนึ่งเซนต่อสี่สิบเมตรเนี่ยมันหมายความว่าไงครับหมายความว่าความยาวในแผนผังหนึ่งเซนแทนความยาวจริงสี่สิบเมตร จึงเป็นมาตราส่วนที่ทำให้แผนผังเนี่ยมีขนาดเล็กลงกว่าเดิมนั่นเองเพราะนั้นเราก็ต้องเลือกใช้ตัวนี้นะครับ นะเพราะนั้นคำตอบก็คืออะไรครับมาตราส่วนหนึ่งเซนต่อสี่สิบเมตรนั่นเองนะเพราะนั้นงานนี้ ก็ถือว่าเป็นงานที่สี่สิบเอ็ดนะครับก็ให้นักเรียนศึกษาตามตัวอย่างแล้วก็ให้นักเรียนทำตามตัวอย่างให้ครบสมบูรณ์นะครับครูก็จะส่งคลิป เข้าไปในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะลูกให้เรียนทำความเข้าใจให้ดีนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ